หัดกรรมฐานก็หัดไปงั้นแหละ ไม่ทราบว่าจับหลักเอาตรงไหน ไม่มีหลักมีเกณฑ์ น่าเสียดายเวลาล่วงไปเฉยๆ ควรที่จะจับหลักได้ ฝึกหัดปฏิบัติจึงจะเป็นไป ถ้าจับหลักไม่ได้ก็อยู่นั่นแล้วงมงไฟฟ้านั่นแหละ ไม่ทราบว่าเอาตรงไหนกัน ยิ่งอยู่นานไปเท่าใด ยิ่งเลอะเทอะเลี้ยวไหล ฝึกหัดไม่ได้เรื่องได้ราว คนเราแก่มามันเป็นอย่างนั้น ความแก่ความชรา ชำรุดทรุดโทรมไป จับโน่นวางนี่ จับอะไรก็ไม่ถูกสักที ไม่มีหลักมีเกณฑ์ คนเราแก่ไม่เหมือนกับลูกไม้ มะม่วงมันแก่มันก็ยังสุก มันแก่มันยังอร่อย มันหวาน คนเรายิ่งแก่ยิ่งเปรี้ยว ยิ่ง ไม่เป็นอันกิน ควรที่จะเห็นในตัวของเราทุกๆคน มันเปรี้ยวอยู่ตรงไหน มันหวานอยู่ตรงไหน คนเรา คนแก่ให้สมกับคนแก่ คนหนุ่มให้ก็ตามเถอะปล่อยไปตามเรื่องไปก่อน ความแก่ควรที่จะมีหลักมีเกณฑ์ พระพุทธเจ้าท่านไม่ เลือกเอาอายุหรอกเป็นคนแก่ ไม่ใช่อายุมากๆอย่างเรียกว่าคนแก่ ท่านเรียกว่าคุณธรรม คนแก่ มีคุณธรรมนั้นได้ชื่อว่าแก่ถูกต้องแก่ดีงาม แก่สุขหวาน อร่อย แก่ไม่มีคุณธรรม แก่เปรี้ยว มันก็เปรี้ยวเลยสิ เห็นอะไรจะด่ากาด่าวุ่นวายหมดวุ่นวายหมดทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็เปรี้ยวสินะ มันจะเปรี้ยวอะไร คือไม่ยับยั้งชั่งใจของตน ไม่รู้จักหลักของตน หลักของตนที่ปฏิบัติเอาอะไรเป็นหลัก นั่นแหละมันเปรี้ยวตรงนั้นแหละ ใครก็ไม่ชอบ หวานใครก็ชอบทุกคน เปรี้ยวใครก็ไม่ชอบ พระพุทธเจ้าท่านเทศนาว่า โยจะวัสสะสตังชีเว โยจะวัสสะสตังชีเว มีอายุตั้ง100 ปีก็เอาเถอะ ไม่เห็นไขไม่เห็นความเสื่อมความสิ้นของสังขารร่างกายของตน คนนั้นน่ะ เอกหังชีตาเสโย สู้คนเดียวคนที่มีอายุในวันเดียวเท่านั้นน่ะ แต่ว่าเห็นความเสื่อมความสิ้นของสังขารของตนไม่ได้ ท่านว่างั้น มีอายุมาก แต่ไม่รู้จักหลักธรรม ไม่มีหลักจิตใจของตน สู้เด็กที่มันเกิดมาในวันนั้น มองเห็นชีวิตของตนความเสื่อมความสิ้นของตน ไม่ได้ท่านว่างั้น เหตุนั้นควรที่จะหาหลัก ดังจะอธิบายต่อไปนี้ เราภาวนา หาหลักจิต หาหลักจิตหลักใจ คนเรามีจิตมีใจทุกคนแต่ว่าไม่เห็นจิตใจของตน มันเรียกว่า ไม่เห็นจิตใจของตนเรียกว่าไม่มีหลัก เห็นจิตใจของตนแล้วนั้น ตั้งสติพิจารณาจิตใจของตนอยู่แน่วแน่ตลอดเวลา มันคิดดีคิดชั่วหยาบละเอียดก็เห็นอยู่ แล้วมันสามารถที่จะ ก็ไม่สามารถที่จะ ทำชั่วได้สิ ท่านเห็นจิตตนตัวอย่างนั้น เหตุนั้นจึงตั้ง สติสติคือความระลึกคือตั้งไว้ ตั้งตรงนี้แหละ เอาปริกรรมมาตั้ง คือจิตมันมีตัว ให้เอาคำบริกรรมมาแนวหนึ่งก็ได้พุทโธก็ได้สัมมาอรหังอะไร ยกหนอพองหนอก็ได้นั่นแหละ คือว่า เอายกหนอเอาพุทโธดีกว่า พุทโธอยู่ที่ใจ ใจเป็นคนนึกคนคิดพุทโธ จับตัวนั้นนะให้มันได้ คือใจนั่นเอาพุทโธมาไว้ให้มันมารวมเป็นที่เดียว รวมความคิดความอ่านทั้งหมด มาอยู่กับพุทโธ นึกเอาที่พุทโธเดียว ให้เห็นตัวนั้นแต่ก่อน ยืนเดินนั่งนอน อิริยาบถใดๆของหมด อยู่กับพุทโธเดียว จิตใจของคนเรามันอันเดียวไม่ใช่หลายอย่าง ที่ว่าหลายอย่างนั้น คือมันเร็ว มันเร็วที่สุด เราจับมันไม่ทัน เราจับเอาพุทโธนะเอาจิตไว้พุทโธจับตัวจิตได้แล้วค่ะนี่ นั่นอันเดียวแท้ๆ มันคิดพุทโธนึกพุทโธกันเดียว นึกธัมโมสังโฆกันเดียว แล้วนึกสิ่งไหนแต่กับผู้เดียวนั่นแหละเป็นคนนึก ช้าลงคิดคัน สติ รักษาจิต สัมปชัญญะก็มีในตัวนั้น รู้ตัวว่าเรารักษา จิต สติรักษาจิต เมื่อรู้ตัวแล้ว สิ่งอื่นหมดก็วาง ยังเหลือแต่สติกับจิต เหลือสติกับฉันปัญญากับจิตเท่านั้นแหละสามอันเท่านั้นรวมลงไปในเดียวกัน จะยืนเดินนั่งนอนอยู่ตลอดเวลา นั่นเรียกว่า คุ้มครองจิตอยู่รักษาจิตอยู่จิตเป็นของเราแล้วครับ ทำอย่างนี้แหละจึงจะเห็นจิต ถ้าไม่ทำอย่างนี้ไม่เห็นเลย ปฏิบัติไปเถิด กี่ปีกี่ปีก็ปฏิบัติไปเถิดไม่เห็นจิตเลย ถ้าปฏิบัติตรงแนวนี้เห็นทุกคน จิตของตนมีอยู่แต่ไม่เห็น ถ้าทำอย่างนี้เห็นจิตทุกคนมีทุกคน จิตของคนเรา ไม่ได้ชื่อว่าฝึกหัด จิต ทำสมาธิภาวนาก็คือฝึกหัดจิต ฝึกหัดจิตก็คือต้องการให้รู้จักจิต ให้จิตอยู่ในอำนาจของเรา เท่านั้นไม่มีประโยชน์อะไรแล้วนอกจากนั้นนะ เห็นจิตของตัวอยู่ทุกขณะ จะชื่อว่าเราคุมจิตได้แล้ว ลองดูซิคราวนี้นะถ้าคุมจิตได้แล้วจะทำยังไงต่อไป ก็จิตตัวเดียวนั่นน่ะ มันคิดอะไรมันส่งสายไปอะไร มันปรุงมันแต่งอะไรก็จิตตัวเดียวน่ะ เราอย่าคิดเสียอย่าปรุงอย่าแต่งเสีย มันก็เฉยอยู่ จิตคนเดียวนั่นเฉยอยู่เสีย เราคุมจิตอยู่แล้วคราวนี้ มันจะมีเวลานึง อันนั้นเรียกว่าวิธีฝึกหัด วิธีปฏิบัติฝึกหัดต้องเป็นอย่างนั้น ทุกๆองค์อ่ะใครจะฝึกหัดไหนก็เอาเถอะอาจารย์ไหนก็ตามเถอะ ต้องฝึกหัดนี่ทางนั้น พระพุทธเจ้าทุกองค์ก็ฝึกหัดนี่ทางนั้น ให้ฝึกหัดอื่น เมื่อฝึกหัดจิตอย่างนี้อยู่อย่างนี้แล้ว มันจะมีเวลารวม ไม่ต้องเราไปรวมเอง เราไม่ต้องไปรวมมันมันรวมเองของมันต่างหาก จิตรวมนั่น ท่านเรียกว่าภวังคจิต เรียกว่า ภวังคุปเฉทะคือมันขณะเดียวรวมลงขณะเดียว ภวังคบาทไอ้ภวังคบาทคือมันรวมลงขณะเดียว แล้วก็ถอนออกมา ภวังคจรณะ มันรวมแล้วไปส่งสายอยู่ภายในนั่นเรียกว่าภวังคจรณะ มันไม่ได้ส่งออกไปข้างนอกส่งสายอยู่ภายใน เหมือนกับ คนที่เข้าในบ้านในเรือนแล้วปิดประตูหมดเสีย แสงไฟสว่าง วิ่งว่อนหาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงในบ้านในเรือนนั้น นั่นภวังคจรณะ พระองค์ก็ไปเฉทะคราวนี้ เด็ดเดี่ยวลงไปเลย นิ่งแน่ว สู้ อารมณ์เดียว ตัดขาดหมดทั้งภายนอก บางที ไม่สามารถที่จะรู้ว่าตนอยู่ยังไงตรงไหน แต่มันมีแต่ใจอันหนึ่งของมันต่างหาก อันนี้เรียกว่าบัญญัติ ท่านบัญญัติสมมติตามอาการมันเป็น แต่บางทีนั้น ผู้ที่ฝึกหัดปฏิบัติ อย่างอธิบายในเบื้องต้น รักษาควบคุม สติควบคุมจิตอยู่เท่านั้นแหละ ไม่ไปไหน อยู่อันเดียวแล้ว สามารถจะรวมวูบลงไปถึง ไอ้ ภวังคบะภวังคุปเชทะเลยก็ได้ ไม่ต้องลำดับ ภวังคุบาทภวังคจรณะภวังคุปเชทะไม่ต้องลำดับ ถึงภวังคุปเชทะเลยก็ได้ที่ท่านอธิบายที่อธิบายเป็นตอนนั้น อธิบายไว้ต่างหาก ผู้เป็นอย่างนั้นท่านก็อธิบายอย่างนั้นแต่แท้จริงไม่ได้บังคับ เป็นเลยจงภวังคุปเฉทะเลยก็ได้ ถ้าไปมัวเมาแต่ถือตามตำราอยู่ไม่เป็นเด็ดขาด เหตุนั้นอย่าไปถืออันนี้อธิบายให้ฟังเฉย ในแถวภวัง เรียกว่าภวังภวังคบาทภวัง ข้าจรณะภวังคุปเฉทะนั่นแถวภวัง อธิบายหน่อยมาไอ้ยืดยาวหน่อย คณิแถวสมาธิ คณิกะคล้ายๆกับ ภวังคุบาทนั่นแหละ คณิกะสมาธิ อุปจาระคล้ายๆกันกับ อันภวังคจาระ อัปปนาสมาธิ คล้ายๆกับ ภวังคุปเฉทะ แต่เรื่องภวังค์เป็นเรื่องของฌาน สมาธิเป็นเรื่องของสมาธิ มันแยกกันตรงนั้น คณิกะสมาธิ เราพิจารณา พุทโธเนี่ยนึกพุทโธอันเดียวนั่นแหละ บางครั้งมันก็อยู่บางครั้งก็ไม่อยู่ วูบวาบไปมาอยู่ จิตไม่แน่วแน่เป็นวูบวาบไปมาอย่างนั้น อันนี้เรียกว่าคณิกะสมาธิ อุปจารสมาธิค่ะนี่ จิตแน่วลงอันเดียว แต่มันมีอาการไปไปมาอยู่ในภายใน รู้ตัวอยู่ ว่า มีอาการวุ่นมีอาการไปไปมาอยู่ แต่ไม่ได้ส่งนอก มันมีอาการภายใน อาการส่งนอกนั้นส่งแท้โดยที่ไม่รู้ตัว คิดนึกสงสัยปรุงแต่งสารพัดทุกสิ่งทุกประการ รอบด้านรอบทิศ จนไม่มีสติ นั่นเรียกว่าส่งนอกแท้ ส่งนอก ส่งในนี่ไม่เป็นอย่างนั้น มีสติรู้อยู่ แต่ว่ามันไม่หยุด ส่งไปใน เรื่องความคิดความอ่านของภายใน หรือส่งไปทางกายคตาพิจารณากายนี่แหละ อาการ อยู่ภายในเรียกว่า ส่งใน อัปปนาสมาธิคราวนี้ จิตแน่วเต็มที่ ไม่ได้คิดนึกส่งนอก ละเอียดเต็มที่เลย แต่รู้สึกว่าละเอียด รู้สึกว่าจิตละเอียด เนี่ยละเอียดแค่ไหนก็รู้จักว่าจิตละเอียด แต่ไม่คิดไม่พิจารณารู้จักรู้สึกเฉย นั่นเรียกว่าอัปปนาสมาธิ เอาตัวนั้นไปก่อนคำว่า ไอ้ ภวังค์หรือสมาธิกันเอาแค่นั้นไปก่อน ให้ได้แค่นั้นไปก่อน คราวนี้เมื่อลงสมาธิเต็มที่แล้ว มันอยู่สักพักหนึ่ง แล้วก็จะถอนออกมา อยู่ในอุปจารสมาธิ คิดนึกสงสัยแต่ว่าอยู่ภายใน ขอบเขตของ สติ ควบคุมสติควบคุมอยู่ ฝึกหัดอย่างนี้ อยู่ตลอดเวลา คือพุทธศาสนานี้ เบื้องต้นดังอธิบายมาแล้ว ฝึกหัดจิตด้วยการมีสติ ความรู้ตัวอยู่เรียกว่าฝึกหัดจิต จิตเมื่อ ฝึกหัดได้แล้วจะเข้าถึงอัปปนาสมาธิ ที่สุดของพุทธศาสนาเพียงแค่นั้น เรื่องฝึกหัดจิต เมื่อถอนออกมาแล้วจะไม่อยู่ในอุปจาระ ไม่นอกเหนือจากนั้นหรอก แต่เมื่อผู้ฝึกหัดปฏิบัติ จะต้องฝึกหัดอยู่เสมอเสมอนั้นเพราะอะไร เพราะ อายตนะธาตุของเรามีอยู่ขันธ์ของเรามีอยู่ มันจำเป็นจะต้องกระทบกระเทือนจำเป็นจะต้องหวั่นไหว จำเป็นจะต้อง ฝึกฝนอยู่ตลอดเวลา ได้แล้วมันออกมาอีก ได้อัปปนาสมาธิแต่มันยังมาเป็นอุปจาระอุปจาระแล้วมันอาจสามารถที่จะ ไปถึงคณิกะหรือออกไป นอกจากคณิกะไปเสียอีก ผู้ฝึกหัดปฏิบัติที่ยังไม่ทันชำนิชำนาญสามารถที่จะหลงตาม หลงไปตามหมด อันนั้นยังไม่ใช่มรรคผลนิพพาน อันนั้นเป็นได้เพียงว่าฝึกหัดเฉยๆ พอแต่ยังถึงเฉยๆพอแต่ยังเข้าถึงกระแสเฉยๆ ความสงบเยือกเย็นที่เป็นอัปปนาสมาธิ นั่นได้ชื่อว่าอย่างถึงพุทธศาสนาแท้ ยังถึงกระแส ความจริงแท้ทีเดียวนะ เมื่ออัปปนาเมื่ออุปจาระมันถอนอุปจาระต้องพิจารณา พิจารณาอะไรพิจารณาธาตุสี่ขันธ์ห้าอายตนะนี่แหละไม่ต้องหนีน้อยหนีจากนี้หรอก พุทธศาสนานี่ทั้งหมด นอกจากธาตุสี่ขันธ์ห้าอายตนะแล้วไม่มีที่จะพิจารณา ปลีกย่อยเล็กน้อยออกไปนอกจากนั้นมากมาย แต่สรุปใจความแล้วรวมมาใน ธาตุสี่อายตนะไอ้ ขันธ์ห้าอายตนะนี่ทั้งนั้น พิจารณาของมันเนี่ยมันเห็นจริง ธาตุสี่ตัวของเราก็มีทุกคน ขันธ์ห้าตัวของเราก็มีทุกคน อายตนะ12ตัวของเราก็มีทุกๆคน มีพร้อมหมดแล้วทุกอย่าง เครื่องไม้เครื่องมือของเราก็มี ที่จะทำการทำงานให้ก็มีของเรา เครื่องไม้อะไร คือศีลสมาธิปัญญาอย่างอธิบาย มาให้ฟัง พิจารณาลงไปสิพิจารณากันธาตุสี่ไป มันไม่เห็นนะค่ะนี่ อันที่มันไม่เห็นนะสิ ธาตุสี่มันเห็นเป็นคนไม่ใช่ธาตุสี่ พิจารณาธาตุสี่กว่าจะให้มันเห็นว่าเป็นธาตุสี่จริงๆจัง นานแสนนานทีเดียวยากแสนยากทีเดียว ขันธ์ห้าเลย ที่จะเห็นเป็นตัวของเราเป็นขันธ์ห้า ก็ยากเหมือนกัน มันเห็นเป็นตนเป็นตัวเสีย เห็นเป็นบุรุษหญิงชายเห็นเป็นแก่เป็นหนุ่มเห็นเป็นสาวอะไรต่างๆไป108ประการ จึงพิจารณาบ่อยๆ พิจารณามันชนิดชำนาญ จนเห็น ตัวของเรา เป็นธาตุเพียงได้เพียงธาตุสี่ เป็นขันธ์ห้าไม่ใช่ตนใช่ตัว มันก็สบายสิแต่เห็นเป็นธาตุสี่ขันธ์ห้ามันจะไม่สบายไง เจ็บป่วยก็ธาตุสี่ขันธ์ห้า ไม่สบายก็ธาตุสี่ขันธ์ห้าแต่กายก็ธาตุสี่ขันธ์ห้า มันจะมีอะไรเหลือ นี่อธิบาย ถึงหลัก การปฏิบัติ ให้จำได้ให้แม่นยำ จำได้ให้จริงให้แม่นยำได้ก่อน แล้วยังค่อยฝึกหัดไปตาม อย่างอธิบายมานี่แหละ จึงจะได้หลัก ขันธ์ห้าเงินไม่ได้หลักสักที ชีวิตของเราเกิดขึ้นมา มันไม่แน่นอน แก่ถึงขนาดนี้แล้วทุกๆคน ไม่ทราบว่าใครทั้งหมดอะ เมื่อไหร่มันจะแตกจะดับก็ไม่ทราบ มันไม่บอกเวลา ให้รีบทำเสีย ในเมื่อมีเวลาอยู่นี่ เห็นหน้ากันอยู่ระดับนี้รีบทำเสีย แล้วก็ยังได้ยินได้ฟังอยู่ตลอดเวลารีบฟังเสีย รีบทำเสีย ให้มันทันกับเวลาของเรา เอาละพอสมควร เอาพากันนั่งภาวนา นั่งสมาธินั่งภาวนา คือขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้าย หากว่า ไม่ถนัดจะนั่งพับเพียบยังไงก็เอาตามใจ อิริยาบถก็ได้อิริยาบถอะไรก็ได้ เอาตามชอบใจ เราตั้งสติ กำหนดจิต จิตนั้นอยู่ที่ไหน เอาพุทโธไว้ที่จิตนั้น หรือเอาจิตไปไว้ที่พุทโธก็ได้ ให้เห็นพุทโธอยู่กับจิต ให้เห็นจิตอยู่กับพุทโธ อันเดียวเท่านั้นแหละ อย่าได้ส่งไป ทางนอกข้างในอย่าได้ส่งไป ทั้งหน้าทั้งหลัง ตั้งอยู่เฉพาะ อันเดียว คือว่าพุทโธอันเดียวนั่นแหละ การตั้งจิตถูกตั้งจิต ตรง คือไม่นึกคิดถึงเรื่องอดีตอนาคต ทางภายนอกภายในอยู่เฉยๆ เอาอันนั้นแหละเอาพุทโธนั้นไว้เฉยๆนะ ตั้งจิตในพุทโธนั้นเฉยๆอยู่ตรงกลางนั่นแหละ ไม่ต้องการจะให้ นานหรือไม่ต้องการ ทำให้นานหรือเร็ว มันหากเป็นเองหรอก คือเมื่อจิตตั้งแน่วอยู่อย่างนั้นแล้ว อยู่กับพุทโธเดียวแล้ว มันเป็นเอง เราไม่ต้องการแต่งให้มันเป็น เป็นภาวนาเอง มันจะรวมเข้าไป เป็นใจ คือมันเฉยๆอยู่เข้าไปรวมเข้าไปได้เฉยๆอยู่ บางที มันอาจจะ รวมวูบลงไป ดังเหมือนกับเสียงฟ้าผ่านี่ก็มี เดี๋ยวตื่นตกใจเสีย บางคนบางทีก็ หายว่างเมื่อก็ไม่มีสิ่งของไม่มีอะไรทั้งหมดตัวของเรากลัวตายเสียก็มี บางทีมันก็ตกเหวตกผา วูบลงไป ถ้ากลัวตายสะดุ้งเสียก็มี คันถ้าหากว่าผู้ทำ ผู้มีสติควบคุมจิตอยู่ จะไม่ตกใจ คำว่าว่างมันใครเป็นคนว่าง คำว่าดังเหมือนกับฟ้าผ่าก็ดีหรือตกเหวตกผาก็ดีอะไรต่างๆนั่นใครเป็นคนว่า จิตจะเข้ามาอยู่ในที่นั้น แท้ที่จริงนั่น จิตนั่นดอก แสดงถึงเรื่องจิตนั่นแหละ ว่างก็จิตนั่นเป็นของว่าง สว่างหมด เป็นแสงสว่างเราเลยไปมองแสงมันไม่มองจิตของเรา แล้วมันตกวูบลงไปไงหรือแสงเปี้ยงไว้ก็ฟ้าผ่าไง มันออกไปจากใจนั่นเอง ถ้าผู้มีสติควบคุมใจอยู่ จิตจะไม่ถอน ยิ่งจะละเอียดลงไป ถ้าจิตถอนแล้วก็ภาวนาไม่เป็นแล้วค่ะนี่ อาการที่มันเป็นเช่นนั้นเป็นเพราะเหตุที่เรา ทำสมาธิเบื้องต้น คือควบคุมจิตนั่นเอง จิตมันอยู่ในที่เดียว มันเกิดนิมิตต่างๆสารพัดทุกอย่าง แล้วแต่นิสัยของคน บางคนก็นิ่งเฉยอยู่ ไม่มีอะไรนิ่งเฉยก็อยู่นั่นนะ นิ่งเฉยแต่เฉยอยู่นั่นนะก่อน อย่าไปพึ่ง ดิ้นรนเดือดร้อนอยากจะให้เป็นนู่นเป็นนี่เลย เอาเขามันชำนิชำนาญ เป็นทีนี้แล้วเอาอีกพิจารณาอีกเขาเป็นอย่างนั้นภาวนาอีกเขาเป็นอย่างนั้นน่ะ นานนะเข้าหากจะรู้เรื่องของมัน ของอันนี้มันมีครูมีอาจารย์ รู้ด้วยตนเอง เห็นชัดด้วยตนเอง จะมาพูดคนอื่นฟังก็ไม่ได้ พูดคนอื่นฟังก็ไม่รู้เรื่อง เหมือนกับของฝันของเราน่ะ ฝันเห็นโน้นเห็นนี่อะไรต่างๆฝันกลัวฝัน เพลิดเพลินสนุกขนาดก็ตามเถอะ มันเล่าคนอื่นฟัง เขาเล่าไว้เฉยเขาไม่ไปเห็นด้วยเรา สมาธิภาวนาเรื่องจิตใจก็อย่างเดียว ใครจะเห็นใครจะรู้เลยไม่รู้ก็ตามเถอะแต่เรารู้ด้วยตนเอง นี่แหละหัดอย่างเงี้ยทุกๆคนนะต้องหัดอย่างนี้ทีเดียว เอาทำภาวนากันต่อไป